โคตรใจอ่ะ
เฮ้ยไอ้ตรงเอาอีกทีเพื่อนไป
อือหือ
ไปสุดไปสุด
โคตรแน่นอ่ะ
ไม่ต้องห่วงมีอีกหลายชิ้น
ดูกิ๊กทำหน้าเนี่ย ตรงบอกสองชิ้นกูอิ่มเลยสัส
นี่ โอ้โหดูความหนามาดิแล้วขอดูขอบเนี่ย หนาประมาณสี่เซนติเมตร
แล้วมันกลับมาป่วยอีกแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ตลาดชัชวาลค่ะ
เรากำลังมาทำอะไรที่นี่
มากินบุฟเฟ่ต์อีกแล้ว
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเมื่อวานกินบุฟเฟ่ต์ทะเลใช่ไหม วันนี้บุฟเฟ่ต์หมูกระทะ
ที่เด็ดร้านนี้คือไง
คือใช้คนละครึ่งได้ อันนี้แหละเด็ดสุด
<laughs> ราคาไงที่นี่
ร้อยยี่สิบเก้าบาทต่อคน รวมน้ำรวมทุกอย่างแล้ว พอใช้คนละครึ่งมันก็จะเหลือหกสิบนิดๆก็ประหยัด
เป็น ราคาหมูกระทะที่ถูกที่สุดในโลกปะ
ถูกที่สุดในโลกไหมหรออุ้ยไม่ในโลก
ยังมีหมูกระทะที่ถูกกว่าหกสิบบาทอีกเหรอ
ไม่ใช่ ถ้าไม่นับคนละครึ่งไง
อ๋อเนี่ยทางเข้าก็เนี่ยตลาดชัชวาลคลองเจ็ดเลย โอเคเดี๋ยวไปดูของครับ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
มีปลาหมึกด้วย มีปลาด้วย อันนี้นะคนพามานั่นเนี่ย
ว้า
<laughs>
จะรถยนต์กับมึงใช่ปะ
นี่นะครับพลานุภาพของหกสิบกว่าบาท <laughs>
ครับคนละเท่าไหร่นะ คนละร้อยเท่าไหร่ยี่สิบเก้า
หกสิบกว่าบาทเราใช้คนละครึ่งไง
มันมีเหรอ
ใช้ของเธอ
เขามีเตาย่างเนยด้วยนะ แต่ว่าเลือกเตาแบบนี้มา
นี่ครับเพื่อนๆผมเชื่อว่าอันนี้เป็น หมูกระทะยักษ์นะครับผม โคตรใหญ่
พี่ตรงเอานี้ลองให้หมดในคำเดียว
หมดในคำเดียวแน่นอน
ตายมาโรงพยาบาลไม่ทัน
จุ่มก่อนครับ
ร้อนไม่ใช่อะไรร้อน
เนี่ยพับครึ่งแล้วเนี่ย โอ้โหทำใจแป๊บนึง หน้าทางจะแน่น ลุย
ไม่ อ้าวอันนี้กินได้แล้วเอาไป
อือหือ
หมูยักษ์หมูยักษ์
โอ้เฮ้ยไอ้ตรงเอาอีกทีเพื่อนไป
อือหือ
ไปสุดไปสุดนะ
โอ้ย
โคตรแน่นอ่ะ
ไม่ต้องห่วงมีอีกหลายชิ้น
ดูกิ๊กทำหน้าดิ ตรงบอกสองชิ้นกูอิ่มเลยนะ
ใหญ่มาก กินทีนี่รีวิวรีวิวไม่ได้เลย พูดไม่ได้ <laughs> อับปาก เนี่ยดู เด็ดเค
มีอีกหลายร้านที่กูยังไม่พาพวกมึงไปกินอ่ะ
หมูกำลังดีเลยนะคือแบบ ไม่ใช่หมูดึงอ่ะบางร้านเป็นหมูดึงๆนะแช่พวกแบบสารดึงอ่ะแต่อันนี้ไม่ใช่แช่นะอร่อยเป็นหมูทั่วไป โอเคลุยขออีกคำหมูยักษ์
ดูกิ๊กทำหน้า ถ้าเบะหน้าใส่ได้ตรงหน้าเบะ ขนาดแฟนยังไม่เชื่อเลย
อืม โคตรแน่น สยองขวัญเลยอ่ะ สองชิ้นอิ่มแล้ว โอเคปิดรายการ นี่ ดูความหนาของมันนะ ความหนาของมันเหมือนกับเขาเรียกอะไรหินอ่อนอ่ะ
เอส เอ ห้า จากออสเตรเลีย
ไหนลองคีบดิ คีบพริก
จากโอที่ห้า
โอ้โหดูความหนามาดิแล้วขอดูขอบดิ หนาประมาณสี่เซนติเมตร โอ้โห ผ่านไปเวลาประมาณสิบนาทีนะครับผมก็ได้เนื้อหมูกระทะอันใหญ่จัมโบ้นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ mission นะครับผมภารกิจต้องกินชิ้นนี้ให้หมดภายในคำเดียวนะครับผม
เยอะนะ จะบ้าเหรอ แต่ไม่เข้าอ่ะ
กระเป๋ามี
กัดไม่เข้า
มากลับบ้าน
อะไร อะไรกัดไม่เข้า
แต่ต้องไปส่งบ้านนะไอ้ตรงน่าจะกลับ
กัดไม่เข้า
อืมเหนียวนุ่มมาก
เดี๋ยวดูมากัดไม่เข้าอ๋อมันโดนชิ้นอะไรวะมีไขมันนะ
เออ
ไขมันแทรกอยู่
ใช่
อันนี้ส่วนไหนเนี่ยสันคอหรือไงเนี่ย
น่าใช่นะมันจะเหนียวหน่อย
เหนียวเหนียวหน่อย
อืม
เออ
ชิ้นเดียวกลับบ้านแล้ว
เหี้ย
อืม พอแล้วไม่ไหว
ไม่ไหวยอมแพ้นะครับ
พักก่อน
ตื้อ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 อันนี้ก็ไม่แตกต่างนะ